ผมครับกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนี่ครับตอนนี้อยู่กับผมครับ JDTY วันนี้อยู่บนหน้าตาของช่องผมนะครับ ก็มีหลายคนครับเข้ามาถามนะครับว่าโหลดเทคยังไง นะครับจากคลิปนี้แล้วผม จากที่แพ็กแสงเงา by JDTY กดเข้าไปนะครับ เนาะ ไปก่อนนะครับกดเข้ามาก็กดไลค์กันกันด้วยเนี่ย วิธีการโหลดนะครับง่ายๆเนาะ เปิดใต้ล่างคลิปมามันจะบอกว่าลิงก์เทคตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับกดเข้าไปที่ลิงก์เทคเลยนะครับ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเด้งในหน้าของ เอ็ม ซี นะครับในเว็บตัวนี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณคุณ Alex เอ็ม ซี พี นะครับตัวนี้เนาะ ก็เป็นเทคตัวนี้นะครับแต่นั้นก็รอมันโหลดสักครู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปครับอ่าเลื่อนลงไปตอนแรกมันจะมาโผล่หน้านี้เนาะ เลื่อนลงไปครับผม เลื่อนลงไป เลื่อนลงไปแต่แดน เห็นไหมครับ นี่ครับดาวน์โหลดครับ ลิงก์แรกเลยนะครับ อันนี้เป็นลิงก์ที่สองนะครับซึ่งผมแนะนำให้กดลิงก์สองนะ สองครับลิงก์ในกรณีที่ลิงก์หนึ่งก็คือกดลิงก์แรกครับปั๊บ กดลิงก์แรกไปเลยนะ โอเค จะขึ้นข้างล่างเห็นไหมครับ พอมันเสร็จข้างล่างแล้วให้กดเปิดครับ พอกดเปิดมันจะเด้งเข้าไปในหน้า ของ Minecraft นะครับ พอเปิดเสร็จปุ๊บจะเด้งเข้าไปในหน้าของ Minecraft ทันที ซึ่ง ตัวเทคมันก็จะเข้าไปในเกมนะครับจะตัวเทคก็จะเข้าไปอยู่ในตัวเกมทันทีเนาะ ก็ง่ายๆนะจริงๆไม่ได้ยากนะครับ อันนี้ก็อยู่ในเกม เป็นที่เรียบร้อยเนี่ย ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือไม่มีเงานะครับนี่ เห็นไหมครับ สวยงามครับอารามแท้